สวัสดีครับ Tiger Mop นะครับ อ่าวันนี้เข้ามาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับผม ให้ที่อบตนะครับอ่าอันนี้เป็นสถานที่ราชการตอนนี้ก็ทีมงานกำลังจะเข้าไปแนะนำด้านในนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับว่า Tiger Mop ไปแนะนำสินค้าที่ไหนบ้าง ไปดูแลลูกค้าที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าใหม่นะครับ อ่าอันนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สามชั้นนะครับ ก็แนะนำไว้ใช้ที่สำนักงานด้วย แนะนำให้คุณแม่บ้านอ่าคุณพี่ๆที่ทำงานอยู่ในนี้นะครับ เอาไปใช้ที่บ้านนะครับ อ่า อันนี้ก็เก็บบรรยากาศรอบๆเห็นไหมฮะ มีแต่ทุ่งนานะครับ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ โอเคนะครับ เข้าไปแนะนำแล้ว แล้วก็จะทิ้งโบรชัวร์เพื่อให้ติดตาม ยูทูบ ของ Tiger Mop นะครับ ส่วนลูกค้าเป็นลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ติดตามได้ทาง ยูทูบ Tiger Mop นะครับอ่าเรามีคลิปให้ชมอยู่กันเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ๆที่อื่นกันต่อครับ สวัสดีครับ